เห็นเหรอเวลาไม่ล hmm. mm ูไ hmm. ม okay. no. no. nah. ่เต่านะโดยยันเปิดใจประยันแบบว่าหักลูกกับระิ่งเต่านั่นแหละกรได้คนได้หนักแมนหักแม่ก็ต้องแพงลูกนะกราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมูเพื่อนบ้านกลชิดนมีกลเเี้งพ่อแม่พี่น้อง จะเป็นภายในหรือวาต่างประเทศก็ยินดีตอนรัเขา้าสชูทางช่องของบ้าชุกอีกเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะวันนี้ทางบ้าชุกก็ได้ถือโอกาสมาหาทางบ้านพี่พี่น้องเอ๋ยทางบ้านรีวิไลแสแหละพี่น้องเอ๋ยก็คือมีสาวคนหนึ่งพ่อเม่พี่น้องเอ๋ยจักจะเป็นสาวหรือว่าเป็นแม่ห้างทางบ่าชุกกับย่ได้บู้ชื่อเสียงเรียงน้เผิ่นพ่อปันใดเนาะพ่อเม่พี่น้องบอ่จชักชาชีวเวลาก็พาพ่อเม่พี่น้องเขาเข้าไปเบิ่งไปชม ไปเบิ่งรายละเอียดของทั้งสาวคนนี้พี่น้องเอ๋ยบอชักชาเสียเวลาโอเคพี่น้องเจ้าโอเคพ่อแม่พี่น้องเ,อาอาอเนงเาะทางบอลุกก็ได้ถือโอกาสมาฮอดทงใหทง้ทงหน้าพอดีพอดีพี่น้องเอ๋ยตอนแรงๆพี่น้องเนาะตอนค่อยคำลงแรงแล้วพี่น้องเนาะตอนที่ว่าเป็นไรงัวนไรคุ้ยเขาเ่เขาแรงเข่าข้อข้าแรงซะแล้วพี่น้องก็นชีได้เข่าพาหาทักทายสบายดีกับเพื่อนเอริว่า เพิ่นอยู่เพือนอยู่ซ่านอยู่โบเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยกับเมื่อก่อนก็ได้เห็นทั้งเขตของบ่อลาวพาเพิินเคยเขามาถ่ายอยู่พี่น้องเลยเมื่อนี้ทางบ่อชุกถือโอกาสมาหลายขู่หลายคนแหละกระบาวคำไพนนี่พี่น้องเลยพร้อมทีมงานแลวก็สาวแก้วบันเทาหรือว่าเบ้าใต้เอกสิ์พี่น้องเลยเนาะกับบ่วชักซาเชียวลาพ่อแม่พี่น้องเลยที่ได้เขาไปทักทายสวัสดีกับเพิ่นสะกอนพี่น้องก็ได้มาหอดเกิดทางเพือนน้องพันแนพี่น้องเลยกับบเคยมาจักเทือ จะได้เป็นเทอละการจะได้ถามเสียงๆนี่แน่เมือนก่อนนะก่อนอื่นก่อนอื่นก่อนจ้าวสบายดีและก็สบายดีร้านน้อยอ๋อกินนมเสยคอยลืมพอดสบายดีคอยจะถามเื่องๆคนเลยโอ้ป่านนั่นใจห่อนพี่น้องเลยเนาะห่อนพี่น้องเลยจ้าวก่อนจะถามเสียงๆน้ำคนน้องจะเอียงน้องเสียงปิงเสียงปิงติงเหรอเนาะติงบาดเดียวบอกโอ้ปิงจ้าพี่น้องเลยติงสาวติงคนงาม อายุจักปีแล้วเนาะสาวหกปีมีลูกจักคนละมีลูกสามคนเพิ่นมีลูกคนาเพิ่นมีผัวได้เปล่ากระเพ่แอนอันพ่อเพิ่นไปตั้งมีแต่ลูกบ่พ่อบ่มีโอ้ยังใครอยู่สั่นบ่กระเพยเนาะโดยเพิ่นมีแต่ลูกเจ้านี่ถ้าบ้านเขาบ่มีพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคันว่าถ้าเป็นทางบ้านเ่ากำไพยนี่เพิ่นเอื่นว่าไม่ห้าง ท่านี้ได้ค่ะนี่ห่างคือกันเนาะม่ห่างคือกันเนาะไม่เดียวโอ้ยเดี๋ยวเห็ดก็ลูกเออเดี๋ยเห็ดของคนอ่นเป็นอย่าเป็นยูทูบเบอร์นะเอ้าเพิ่นฟ้านี่ยังไม่ได้เฮงประดัเด้อนี่เนาะลูกเพิ่นยังน้อยอยู่นี่เนาะประมาณหาหกเดือนนี่แหละหกเดือนเองพี่น้องเลยป้าเพิ่นป้าไปหาเงินตลาดดิเพิ่นบริป้าเลยดิบอ้ป้าเลยป้าถาวรเนี่ยโ้บริป้าไปหาเงินนะฮะเพื่นป้าถาวรเลยเนาะถาวรเลยพี่น้องเลยเนาะว่าเพิ่นไปหาเงินหาคำตลาดนะ ลูกบอผู้นั้นกะอัสบาดีนะ้นังน้อยสบายดีลูกละโอ้สบายดีอนี่พี่น้องเ้ยสื่อยังลูกสื่อยังสื่อยังกอดดังๆสื่อฝนกอดดังๆอีกเออจะเงินให้สื่อฝนสื่อน้ำฝนเงินนอะไรเออขอบใจเด้อโอ้พี่น้องเ้ยเนาะอะผู้หญิงเนนะ ผู้หญิงสองผู้ชายผู้เลี้ยงลูกลูกโกกเจ้าอายุเท่าไรผู้ชายนะแปดปีปลาแปดปีอันนี้ผู้ที่สองม่อนนองน้ำผึ้นี่จักคนแน่ยนอนอันจักปีได้จักคนจักปีน้องน้ำผึ้งสามปีปลายห้าปีปลายห้าปายอันผู้น้อยเนี่ยได้ค่ะผู้น้อยค่ะสิบเอ็ดเดือนวันที่หกเลยหกปีหนึ่งเนาะเป็นจังไดล่ะปันนี่เลี้ยงลูกคนเดียวคนเดียวคิดนักอยู่บ่คิดนักกน คิดหนักอยู่พี่น้องเเนาะจังไดดีเนาะหาเงินหาขำได้สิหาจังได้สิมหาชื่อนุ่มชินิมให้ลูกนี่แม่จ้างระบายแล้วยามดำหายดำนางอะไรตซอยกัดในแดกน่องแน่โอ้มีน้องน้ำเจ้านะโอ้มีน้องแล้วก็พ่อยืนเงินถึงเลยก็คือแบบหาเส้ากิดขำมแหละแม่ได้สามีบ่ล่ะแม่บ่มีแม่เสียแล้วโอ้แม่เป็นเชียแล้วบ่าวกังพาก็คือยามแรกได้สิหาเงินแบบได้เนี่ยชื้อลูกซื้อนุ่มให้ลูกกินนี่ ป้าเพื่อนเพิ่งสงกอนมเนยดุกนาี่่ธรรมดาลูกคนพี่น้องเลยอย่าเห็นแต่ก็ลเด้อดม่น่อะพอดีกลังไปป็นดั่ง่านโต๊ะด้ระวังต๊เตียงดฮะนำโทรศัพท์จังเนโอ้ยหลานต๊ะใเฮ็ุดาหลานน้อยฮะต๊ะพี่น้องโต๊ะเตียงเนาะ เน,นาะทานผุดเกือบจะมาต๊เตียงม, <c oughs> มาเห็นเาได้บวานเมือไม่เพิน่นา่าเพิ่นบ้ายังลูกเพิ่นทำยังครบเพิ่นามนะกินข้าวแล้วบ่ามันอีกกินข้าวกันยังลหละึกินข้าวกัน,นยังมืนอี้ยังบ่ทันกินตอนแรงเ,อองเะตอนนี้ก็ตอนสงคํามเน่ทางบากกา้านกําไพืมคืออันนอกตีงมาแต่ใช้มื่อกี้เนี่ทถงอ้ายมาหาแตงคือเคาเกป่วยเห็ดไปว่งบม่ ยามว่าจะมาไปเชิมสวยควมให้มันงาม้ามสวยเิเจยังน่เนไปหาผู้บ้าเ่าะันะอเวียกนโตบ่้ไปหาผู้บ้าว่้ไปหาเริมสวยมีผัวผู้บ้าผัวคนบ้นนาจะกิคนบันดาลนะพานโอ้แถวท่านะคนบันดาลเป็นไร้งในปะปะกเมนพนเสียกเมน เราเพิ่นเชียแล้วโอ้เป็นแม่ <t <t ์ใหม่นะวะโมเมนต์ในห้างได้เสนอโดยเพิ่นเสียเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะสิบ่าว่าป้ากับแม่นะเพิ่นเมื่อจากการอะไรกันยังมาทัำตะกีกวนน้ำตาลโอ้แล้เป็นเมื่อเสียอยู่บ้านเพิ่นพุ่นบ่เสียเออไปดูบ้านเพื่อนโอ้เพิ่นได้ไปดีแล้วเนาะนี่พี่น้องเลยท่านเข้ากับแสดงความเสียใจน้ำเพิ่นเนาะลำบากลำไส้ เพื่อนกับปอป้าดอกเนาะแต่ว่าเพื่อนเสียพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อนเสียหาบุห็นโอ้เพื่อนเสียหาบุห็นพี่น้องเอ้ยไปเห็นกะบอกทางงานชาวติ่งแน่กันไปเห็นกะเนาะโอ้ยมาพร้อมใครชลุกให้เลาวหัวไปนั่นเลยพอให้เลาวพาเทียนแน่หน่อยนึงเนาะเนาะบัดนี้กับเพื่อนกับทีเริ่มต้นใหม่บัดนี้บอกใไรเนาะในชีวิตต้องสู้ต่อไปนะวันข้างหน้าเนาะแมนเพื่อลูกนี่แหละเนาะ ว่วลูกเพิ่นกับผู้พี่น้องเอ้ยมึงตาแม่งอยู่คนหนักเป็นตาแพงแต่ละคนกะแล้วกับพ่อผมที่มีครอบครัวใหม่หรือว่ายังบุพเพไปเบิ่งไปนี่แหละพ่อบมพ่อผมเนาะต้องกะต้องพิจารณาไปก่อนต้องเบิ่งไปแต่ขั้นตอนแต่ละมือแต่ละวันเนาะมันว่าบ่ได้ได้บางทีเนาะมาพบกันเขาหมายกลางทางกันมีได้ผ่านกับพาเอ้ยเอ้าอยากกินนมบนวัดสัน กินเ <c ười> <c ười> ่เมดสือมเจ้าเนเจ้าเนยเยี่ยมคนรเลยกินเลยกินเลยหอเลยว่ากันนะพอีเนาะเนะวออกไปแกงแล้วก็ทายคิดคือว่าตอนนี้พ่กัยังแบบว่าคือว่าแะละคันว่าสิาเปิดใจมันกับแบบว่าเพอยังใหม่อยู่เนาะยังมาทันได้พอแจกบนสำนับอก เจ๊แล้วคนตายจะโดนเลยนะโอ้ลลแล้วอะไรแต่ฮาก็ต้องแบบทำใจาไปก่อนโดยเพื่อชีเดิมต้นชีวิตมาก็เค้าเชีโดนพอสมควรอยู่เพราะว่าต้องเลี้ยงลูกก่อนอหาเงินเลี้ยงลูกยันอีกว่าถ้าว<อ>่านนเปิดใจไป้งเธอมีผู้บอกเห็นเท่าไหรว่ามีลูกมีเต่าเนาะยันเปิดใจไปยันแบบว่าหักแต่แม่บ่หักลูกก็คือเก่านั่นเองหักแม่ก็ต้องแพงลูก เนี่แมมาแล้วบอสท่นหักแต่แม่พักลูกอะทางคูเป็นแม่กับเมาได้เนาะแบบนี้คือเงียบแทบจะเจ้าวัานท่างเสียงม่จโตก่มจันไปท่นไรพี่น้องเนาะแบบว่าอันนี้คือเพื่อนกับบอกอันนี้หาเพื่อนคอยดฉพาะกับ่อแม่เพื่อนร่วมกันสโน้เกอดมูลเินมังเนาะเจิเองเนี่มมีเยี่ยมมี่่มแม่ดู บัดดีบ่าเพื่อตัวเองก็เห็นนะอยู่ห้อยู่หน้าเลยบ่ดูว่าแม่นอยู่หน้าแต่แต่ก่อนเฮาอยู่บ้านแล้วบานี้ออกมาอยู่หน้าย้ายมาอยู่หน้าแต่ก่อนอยู่ในบ้านแบบว่าคือว่าได้อยดีมากกับซอยู่บ้านเนาะเดียวเห็นกันใกล้ๆนึงแต่ละปีก็พากันเฮ็ุใดเหตุหน้าอยู่บ่นี่โดยเฮ็ดนั่นแหละแต่ปีจักสอบนะบ้านกะแล้วแต่ก็พออยู่พอกินนี่แหละ7 80นั่นแหละโอ้พออยู่พอกินเนาะแต่ปีได้ผลดีเนาะปีใดฝนบ่ดีก็ได้450 ก็คือว่าเฮาวกับนิ่ข้าวว่าเจ้านี่เป็นลานไปตุ้ยไผ่เว้ยลานเทะเนี่โดยโอ้ลานเตะเนาะลานเตะลานเตะดีเนาะโบได้ตั๋วโบกาแฟไม่จะเจาะว่าโบได้ตั๋วเอาอยากเอาไนตัวเฮาเนาะเพิ่นเพิ่นมาแต่เพื่นเมียเพิ่นก็มาอยู่นี่แหล้แต่ตอนนี้เพิ่นยังลงไปเห็ดเวียกอยู่ใต้ไปกวาดมันมันตุ้ยไผ่เนี่ย แต่เมื่อก่อนนั่ะขันเล่าบ่ได้ไปพุ่นนั่นเล่าอยู่นี่บ่ก็อยู่น้ำกันนั่นแหละอยู่นท่านวันเล่าขึ้นมาแต่ทางใต้พุ่นก็เราจะมาอยู่นี่เนาะแม่นต้องมึงเงียงกันไปตอนนั้นเพิ่นอันอยู่กับน้องชิมมี่นะพุ่นอยู่ที่อ้านพัศรพันอันน่ะเพื่อนลูกสาวตัวนหนึ่งไม่เคนเป็นหลานโอ้นน่ะเพื่อนลูกสาว อันนี้ก็ในทิมทางอยู่ได้เมื่อก่อนพอดนมีเมื่อก่อนนะตะกี้เพ่นก็ยังมีเมียเนาะเพ่นก็ต้องอยู่ลูกเมียหนึ่งข้างหนึ่งน้ำอยู่ดีเมื่อกี้พอเลิกลากับพูดกับเมียแล้วก็มาอยู่นิมร้านเนี่ยต้องมากินเผาห่มผ้าเผาห่มถั่วอยู่พี่บ้านกับพายโดยพ่นนี่ก็เสี่ยงลูกแม่เสี่ยงพ่อเท่าตาหน้าในเสี่ยงน้องเสี่ยงอย่างเนาะหักพลายยังลายบ้านกับพายเนี่ยโดยทว่าเอฟซีของเจ้าอย่างมากหักมามักเพิ่น ก็ให้พิจารณาวนจารณาก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่งกะหนึ่งมากกับลูกยังน้อยอ้อยอ่อนแล้วกัทางพปะรดลาย่างข้าวปาฮักแม่กับให้ฮักลูกน้ำเจ้าทางเงินชาวติณคนว่าพี่น้องเลยแม่เพราะว่าเอฟซีธันใดเข้ามาเห็นคลิปของพวกเขาอยากช่วยเหลือทั้งครอบครัวเพิ่นโดยกะเข้ามาช่วยได้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ครอบครัวเพิ่นเป็นครอบครัวที่ว่าทุกอยากพอสมควรบางกําไรเอ้ยทาง ทางบ่าของพี่หรือว่าทีมงานกับที่ได้เป็นสะพานบุญให้แม่เป็นน้องเอฟซีเฮาเบิร์ดผู้ทุกคนเนาะบาซูกเนโดยเข้ามามืบอนี้กับเป็นบรรยากาศบรรยากาศจุปาแดดห่มลมเย็นพี่น้องเอ้ยบรรยากาศทำแล้วพี่น้องไม่ร้ายมาทางทงไฮทงหน้ามึอนี่มีแต่ต้นไม้ยืนชาบลาบพี่น้องโอ้ยเกือบตุ๊บเตียงพี่น้องเลยเพิ่นบวชชุนพี่น้องเอ้คุอยู่ควมชนพี่น้องเอ้กำลังกิ่ดื้อกำลังยิงแน่นี่เนาะ เออบายบายเฮ้ยบายบายเด้อบายบายอ่าจุบบายเออมารรมดาพี่น้องลูกเพิ่งก็เป็นตาแพงตาแพงพี่น้องเลยเจ้าผู้นั้นใหกแม่เพิ่นบาทันมาหน่ะเขาบอกเป็นคุหน่ะบ้านนี้บ้านนี้ห้องปรปากน้ำบ้านนี้ฮะเจ้าว่างานอนตัวจ้งไหนอย่างนอนบ่านหรือานอนบินบ่ล่ะบ่นอนบินระยะคำเลย ถนนคำรถผมมาได้วไปชิมอืมเนาะอ่าคือเห็นว่าตะกี้มีหนุ่มไทยมาหาบ่โดยมากับจะมาเพิ่นกับมาลินมาเยี่ยมมายามจืดๆเลยโอ้โหหนึงว่ามาเป็ู้ว่าอี่ที่ออกมาสายจวดโบเม่นเนาะโบเม่นหรือว่าไงเพิ่นมาเพิ่นมาเที่ยวมะยัางหมอนเวทมันรวกันอเพิ่นมาเวทยี่ยมะยาม เพคนก็แบบว่าจะเห็นแบบเคยเห็นแต่ในคลิปบโบเคยเห็นในคลิปจักเกื่อนข่อยยังบบได้ลงคลิปจักเกอร์คือว่าอ่างไเมื่อนไรเมื่อนไรเมื่อแรกที่ข่อยจะลงคลิปแล้วมากคือทางคือมาน้ำพวกสัมภาษณ์น้ำคนสัมภาษณ์อย่างเงี้ยนะเราไปเที่ยวไปไปมองอื่นจริงๆนะเห็นเขาลงคลิปแล้วไปลินนะเบอร์เกอร์ว่าเมื่อนั้นเขาจะมาถ่ายข่อยเราก็เลยมาน้ำ ยังบ่ทันเห็นคนลงคลิปเจ้าเกานยังด้ลงเห็นกันรั้งแรกโดยแม่เป็นยังไงบ้างนี่เห็นทั้งเลกก็สิเป็นอะไเพิ่นกับบาเรียมายามเป็นยนี่แหละแล้คูจกว่าเพิ่นเป็นคนจะวัดดังเมื่่อน้ได้ถามจำบ่ได้เลยโอถามอยู่แต่จำบ่ได้เาะเติเลยเนาะเพิ่นกามีอายุหลายเติบอกปลาย่ะหปลาย58บ่58หรือ52านี่อยจำอมันหลายมื้อแลวเนาะ มันโดนเลยหลายเดือนเลยตั้งแต่อันนี้ได้จากเดือนกะบหกเดือนบ้างด้วยปลาลันมากระต่ายปลาล่าโอ้ปลาล่าปลาเพิ่มมาโดยคือว่าเพิ่นกำเพรบ่ได้เพราะว่าแบบว่ามากับคนเฮาบ่ได้คุยกันเลามาแบบมาได้ตั้งโตมันก็ซื้อแบบมาแบบซื้อไผ่เลย มาแบบวันนัดหมายเนาะสาวแก้วกบไม่เป็นวันนัดหมายแรกคือวามายกับบริษัทหัจักกันนะแม่มามาบังเอิญมามาในบารลามาสัมผัสอีกอย่างหนเ่าก็ยังไม่เคยใช้คิดเพื่อมาโดยบังเอิญพี่น้องเอ้ยแม่ผ่านสายได้ไหมคนนี้แหละที่เพิ่งมาคุยกับเจ้าที่ว่าคอยเท้าเราคอยกันจิตไปตายกับลูกเจ้าเพราะว่าคอยลูก ม่บอกดยโอ้โอ้ดอันนี้ก่ะดยเป็นเสียงนุ่มท้ายเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบอกเอาออกหน้าแล้วพี่น้องเ่เนาะดูไปเห็นตัวจริงมันแบบมัดติดตัวนี่เาโอ้สมบัน มันไปเห็นตัวจริงคือโบคือกับในหูบบอเห็นอะไรเป็นตัวจริงงามกว่าโอ้ตัวจริงงามบออารมณ์ดีอีกบ่ะอือเห็นบอแม่นเห็นสาวย่องบอพอใหญ่นี่เยาว์ย่องตะหน้าจักนี่อะเรื่องจริงเนาะเรื่องจริงพี่น้องเลยคนนั้นเสียอยู่หลายคนนี่คนเดียวเราลาวพามาแล้วคนปิดหน้าปิดตานะคอยนี่แหละ นี่ก็คือเป็นเสียงคนไายเพิ่นแต่ว่าเขาก็ขอโทษขอพานเอชซีประสุความสุขคนเด้อเนาะเพราะว่าเขาบ่ได้บ่สามารถสีไทยปลูกผนลงน้ำได้แต่เพิ่นออกได้แต่เสียงแต่น้าตาเนี่สีออกน้ะเ้าบ่ได้กับแขนเพิ่อนครึ่งนึ่งนี่เพราะว่าก้องขอใหญ่โดยเพราะว่าเพราะว่าซาจากครึ่งนึ่งเอราะว่าโดยเพราะว่าบางเอิญกล้องข่อยใหญ่แน่น้อยหนึ่งพี่น้องเลยก็เลยเห็นสร้างกันเอชซีเพิ่นน้ำแน่เป็นบางตอนน้อยหนึ่งพี่น้องเนาะก็ต้อง ขอโทษขอภัยน้ำเอฟซีผู้ที่ฮับเบิงฮับส้มหลายพี่น้องเลยโดยเนาะว่าอย่างใดระบายชุกบ้านเท้าบัตรนี้จ้าท่านคอยกับมีอเขาว่าวอย่างการเสียหายท่านสาวแก้วว่าต่อพี่น้องเลยดูอ่านโเลยว่าโดยขอรับว่าสิพ่อได้แทนว่าลูกคนอยากกินข้าวกินน้ำไปอาบน้ำอาบน้ำให้ด้วยการจะเว็นการคอยคับลงแล้วเจ้าเนาะครับพอประมาณนี้ซะโดยกทางเอาก็ได้โอ้ได้ลมทางนรองพ่นกกถือว่า คู่เรื่องแล้วเนาะสาวแกว<ล>้วก็คือเพิ่นเป็นใหม่ๆกลับไปห่างอยู่น้ำก<ด>ัน <c oughs> เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกตามน้ำพังก็ถือว่ายากลำบ,บากแน่พี่น้องเลยเนาะเป็นนักพอสมควรโดยทาว่าอีพีผู้ใดใจบุญชนทานอยากช่วยเหลือช่วยเหลือทางครอบครัวๆๆเพิ่นเนาะเป็นขนมนุ่มเนยพี่น้องเลยเนาะก็ <c oughs> สามารถมาทางสอดเลือมาทางทีมงานเรา ก็ได้เป็นสะพานบุญให้พี่น้องเขาเบิดทุกขู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเจ้าสำหรับคลิปนี้ทั้งบ่าวค้ำพาพร้อมทีมงานก็ได้ขอตัวอำลาพาจากมื่อหาอ่ำน้ำอาบในสชกอนเนาะพ่อแม่พี่น้องคำลงแล้วเนาะโดยเจ้าขอกล่าวเข้ามาสบายดีทางกว่าชุกก็ได้ถ่ายทำทางน้องเพิ่นเป็นทีชมหอยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าผู้ใดอยากช่วยเหลือทั้งน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย กตซอยเขามาได้เด้พอพ่อแม่พี่น้องเนาะเอฟีโบสสุข,ขูสคนหรือว่าผูานะ้ใดเนาะอยากติดต,ต่อโอ้ยสาวนี่งามแท้ว่รรคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอยากให้ยบอลชุกติดต่อให้พี่นอ้องอย่าลืมจะพลาดพ่อแม่พี่น้องเนาะติดต่อเขามาทางเฟซบุ๊กของบอลชุกบ้านเฮาได้เด้อพ่อแมนะ่พี่น้องเนาะทางบอลชุกเอาเฟซเอาไลน์ให้พ่อแม่พี่น้องโบสสุข,ขูสคนเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบอลชุกชิได้อำลาพระจากพี่จากน้องเมื่อสักก่อนพี่น้องเลยขอกล่าวเข้า่าสบายดี